สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ กับเช้าที่สดใส สดใสทั้งอากาศท้องฟ้าสีคราม ไม่มีเมฆเลยนะคะ ตอนนี้วันนี้แดดคงจัดจ้านจัดจ้ามากเลยนะคะ ป้าพามาชม ซุ้มดอกสายหยุดสวยที่สวยงามมากๆของป้านะคะ ดูดูพี่น้อง โอ้โห ถ่ายภาพเอาไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เก็บไว้ในความทรงจำ อันนี้อยู่ใกล้พอสมควรเลยนะคะ ซูมก็ได้ ซูมเอาดอกใหญ่ๆ เวลาเวลาที่ถ่ายภาพนิ่งเนาะ นี่มีลมพัดมาเอื่อยๆด้วยพี่น้อง โอ้โห นี่บรรยากาศมันว้าวมากเลยอ่ะ บรรยากาศว้าวมากเลยจ้า ดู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  โอ้โห ซุ้มสายหยุดนี้ ป้าให้คุณลุง เหลือเอาไว้เฉพาะที่ซุ้มประตูออกทางออกข้างนอกตรงนี้ แต่ว่าไม่ให้ตัดทิ้งทั้งหมด เมื่อก่อนนี้จะมีเยอะมากเลย เยอะขึ้นไปบนต้นกระถิน ต้นกระถินคุณลุงก็ตัดออกแล้ว มันเยอะมากๆ คุณลุงบอกว่ามันรกเกินไป ก็เลยเหลือไว้เฉพาะตรงนี้นะคะ เหลือไว้เฉพาะตรงที่ซุ้มประตูน้อยทางออกของไปสวนของเรานี่แหละ พอได้เชยชม พอได้ชมชื่นใจ ดูสิสิ ว้าว บรรยากาศดีดี โอ้โห มีลมพัดมาเอื่อยๆด้วย เช้านี้ต้องบอกเลยว่าอากาศหนาวนะคะพี่น้อง เนี่ยเช้านี้อากาศจะหนาวเลยนะคะ ต้องห่มผ้าเมื่อคืนนี้ได้ห่มผ้านะคะ ป้าดูเฉพาะด้านในนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอก เดี๋ยวน้องไหมทองจะอยากออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ไหมทองจะอยากออกไปข้างนอกกับสมาย ตอนนี้สมายปีนรั้วออกไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับน้องสมายนั่น โอ้โห วันนี้ก็เอ่อเนื่องจากว่าป้ามีงานเยอะภารกิจเยอะมาก สองสามวันที่ผ่านมา ไม่มีเวลาที่จะเข้าไปท่องอินเทอร์เน็ต ไม่ค่อยได้ดูข่าวคราวอะไรเท่าไหร่เลย ข้อมูลของป้าไม่แม่น ป้าก็เลยไม่กล้าพูดถึง เอ่อ เรื่อง เอ่อ ลุงพลนะคะ ป้าแตนก็รู้แต่ว่าไป ไปกฐินวัดที่เก้าแล้วนะคะ สำเร็จเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วตามวัตถุประสงค์นะคะ ก็ได้ทำบุญกัน ได้ทำบุญใหญ่กันไปนะคะ แต่เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ป้าเพิ่งจะเห็นข่าวนะคะ เพิ่งจะเห็นข่าว ว่าปู่ผ่องนะคะ ปู่ผ่องไม่สบายแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความ เอ่อเสียใจไม่ใช่เสียใจสิ ขอแสดงความห่วงใยโทษทีขอแสดงความห่วงใยปู่ผ่องด้วยนะคะ ขอให้ปู่ผ่องหายจากอาการเจ็บปวดไวๆนะคะ หายจากอาการเจ็บป่วย ตอนนี้ป้าก็ไม่รู้ว่าได้กลับบ้านหรือยัง หรือว่ายังอยู่โรงพยาบาลก็ยังไม่ได้เข้าไปเช็คข่าว เอ่ออีกนะคะ เพราะว่าป้าก็ ก็เลยมาขึ้นไลฟ์มาลงสวนนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเลาะดูข่าว แต่ว่ามาเลาะดูดอกไม้ตรงนี้มันสวยจริงๆ อยากจะให้อยู่แบบนี้นานๆ ไม่อยากให้ร่วงโรยไปเร็ว แต่ว่าถ้าจะโรยเร็วอยู่นะ สำหรับปีนี้เนื่องจากว่ามีฝนตกมานั่นเองเมื่อวานนี้ ป้ายังคิดหวั่นๆอยู่ว่า อุ๊ย ป้ายังไม่ได้มาถ่ายคลิปเลย ยังไม่ได้มาถ่ายภาพเลย เพราะว่ามัวแต่ทำงาน แต่ป้ามองลงมาจากหน้าต่างข้างบนบ้านมองเห็นสายหยุดซุ้มนี้สวยงามมากเลย แต่ฝนตกเมื่อวานนี้พี่น้อง ป้าว่าจะลงมาถ่ายภาพมาเก็บภาพของดอกสายหยุด แต่ว่าฝนตกมันก็เลยไม่ได้ลงมา แล้วป้าก็ เป็นกังวลมากเลยว่ามันจะร่วงไปก่อน ที่ป้าจะได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกประจำปีหรือเปล่าเนาะป้าว่า ก็ปรากฏว่ายังอยู่ค่ะยังอยู่ เอฟ ซี โอ้โหดีจังเลยอะ แล้วสายหยุดเนี่ยตอนแรกปลูกนะ ดูแลกว่าจะติดกว่าจะโตนะคะ แต่พอโตแล้วรากเขาได้หยั่งลึกลงไปที่พื้นแล้ว ได้ขยายพันธุ์แล้วนี่ก็โอ้โหมันก็จะอลังการแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นนะคะ ส่งกลิ่นได้เนี่ย เอฟ ซี จะได้รู้สึกไปกับป้าเลยว่าหอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ เอฟ ซี จะได้รู้สึกว่าหอมมากๆเลย ตอนนี้ป้าก็ขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ส่องดูที่ซุ้มของสายหยุดอยู่นะคะ ตอนนี้ ป้าพูดอยู่ตรงนี้ เอฟ ซี ก็จะได้ยินอยู่ตรงโน้นนะคะ เออ เพราะว่าป้าใช้ไมค์นะคะ ตอนนี้ไมค์ไมค์ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังใช้ได้อยู่ไหมเอ่ย อ๋อ <laughs> น่าจะใช้ได้อยู่นะ มีสัญญาณอยู่นะคะ ดูสิคะเนี่ย เอฟ ซี ป้าก็คุยไปด้วย ป้าก็ถ่ายคลิปไปด้วยเด้อ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ โอ้โห มันเป็นตะวันซ่อนหลายเด้อพี่น้องเด้อ ดอกสายหยุด ที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีแมลงมาดอมดมนะคะ มาตอมกันเยอะเลย ที่มันบานก่อนนะคะ แล้วก็กำลังจะมีเมล็ดวายไปก็มี อันนี้ก็วิถีชีวิตเนาะ ไม่ว่าจะเป็น คนไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืช ดอกไม้ มันก็มีวาระเกิด นี้ก็สัจธรรมของชีวิตนะคะ โอ้ ป้าอยากอยู่ตรงนี้นานๆ โอ้โห อยากจะอยู่ตรงนี้นานๆ ไม่อยากจะ ไม่อยากจะไปทำงาน ไม่อยากจะไปทำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง วันนี้ เป็นวันหยุดของป้านะคะ วันจันทร์นะคะ ใช่อยู่ โอ้ป้าเปียกลืมไป โอ้ มันงามหลายป้าเปียกก็ตะลึง ดูแมลง ดูแมลงพี่น้อง แมลงที่มันมาตอมมาดอมดม ดูบินว่อนเลย แมลงที่มาตอมมาดอมดมต้น เอ่อ ของดอกสายหยุดเนี่ยนะคะ อู้ บรรยากาศมันจึงดีมากเลย ป้าอยากจะ เหมือนที่เขาบอกว่าอยากจะหยุดช่วงเวลานี้ไว้นานๆ เพิ่นว่า อยากจะหยุดช่วงเวลานี้ไว้นานๆ ให้ดอกสายหยุดตรงนี้ไม่ร่วงโรยไปไหน จะได้เก็บไว้เป็นกำลังใจเนี่ย ยุงก็มาด้วย ยุงน้อยก็มา ที่เราไม่ต้องการก็มาเด้อ ยุงนี่ โอ้ มันจะ มันสวยมากเลยอ่ะ เกินคำบรรยายเลย เอฟ ซี มันเกินคำบรรยายจริงๆเลย โห จนป้าเนี่ย ไม่อยากจะนึกถึง ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่อยากจะถึง อย่านึกถึงความทุกข์ยากลำบากใดๆเลย ยังไงก็ ขอฝากความสุข อวยพรให้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขใจสุขกาย ผู้ที่เจ็บป่วยก็ขอให้ได้หายจากอาการเจ็บป่วยนะคะ ผู้ที่มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขในหัวใจตลอดทั้งวัน ตลอดทั้งเดือน ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วดูสิเนี่ย เดือนนี้เดือนพฤศจิกายน โอ้โห ดอกสายหยุดก็ออกดอกแบบ สวยงามอลังการมากๆ นี่ขนาดเหลือแค่ซุ้มเดียว ทุกปีนะ มันไปตามรั้วนะคะ ไปตามรั้ว เลื้อยไปตามรั้วเต็มไปหมดเลย แต่ปีนี้ <laughs> นะ คุณลุง ตัดเพราะว่ามันรกป้าขอแค่นี้แหละ ขอไว้ตรงซุ้มตรงนี้ก็พอ โอ้โห ดีใจจังเลยอ่ะ ไม่อยากจะจากตรงนี้ไป แต่ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ ในความทรงจำและอวยพรทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ อยู่กับซุ้มสายหยุดนะคะป้าว่าจะซูมใกล้ๆ แล้วก็ให้หยุดอยู่ตรงที่ดอกสายหยุดที่มีเยอะๆสวยๆ เอามุมนี้ดีกว่า ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีนะคะ สวัสดีค่ะ